สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันอีกแล้วค่ะ วิธีการเพิ่มระยะความสูงของโช๊คตัวหน้านะคะ ตัวแรกเลยโช๊คปรับสี่ระดับตัวนี้นะคะ ของ Profender เนี่ยสามารถใช้ได้ตั้งแต่ความสูง
Standard ถึงยกสองนิ้วครับผม
ค่ะทำไมถึงใช้ได้ เพราะว่าเรามีนี่ค่ะ
อ่า
ความสูงมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ยังไงนะคะ ถ้าเราไม่ใส่วงแหวนความสูงเท่าไหร่คะคุณแบงค์ทำให้ดู
ครับผม อ่าก็จะเป็นความสูง standard นะครับ อันนี้คือวิธีการใส่จานนะครับ จะมีแหวน spacer กลมๆนะครับ แล้วก็มีคอเล็กๆ ให้เราเอาคอเล็กๆเนี้ยใส่ลงไปก่อน
อืม
อ่า ครับผม แล้วก็ตามด้วยจานพลาสติก
อืม
อันนี้คือจะเป็นความสูง standard นะครับ
อ่า จริงๆแล้วเนี่ยในกล่องโช๊คนะคะ จะมีตัว วงแหวนสองวงเนี่ยมาให้นะคะ มีแหวนสองขนาดนะคะ อ่าถ้าใส่ขนาดเล็กอ่า
ครับผม ถ้าขนาดเล็กรถก็จะสูงขึ้นมาหนึ่งนิ้วนะครับผม
อ่าทำให้ดูค่ะ
วิธีการใส่ก็คือให้ใส่วงแหวนลงไปก่อนนะครับ ตัวเล็ก แล้วก็ตามด้วย spacer รองจานพลาสติกนะครับ อ่า ใส่ลงไปอย่างนี้ แล้วก็ตามด้วยจานพลาสติก อันนี้รถก็จะสูงขึ้นมาหนึ่งนิ้วนะครับผม
อ่า แต่ถ้าเกิดพี่ไม่อยากสูงหนึ่งนิ้ว
อ่า
อยากสูงนิ้วครึ่งทำไง
นิ้วครึ่งถอดตัวเล็กออกนะครับผม
เอาตัวนี้
อ่าให้ใส่ตัวใหญ่อย่างเดียว รถความสูงก็จะเปลี่ยนไปที่ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ อ่า วิธีการใส่จานก็เหมือนเดิมนะครับผม
ค่ะ วันข้างหน้าเปลี่ยนใจอีกไม่อยากละ
อ่า สองนิ้ว
ก็ทำได้ เอามารวมกัน
ครับผม สองนิ้วรวมกัน อ่า สองชิ้นเลยนะครับ
อืม รวมกันปุ๊บ สองนิ้วเลยค่ะ เป็นความมหัศจรรย์ของเรานะคะ ถ้าวันนี้เราอยากจะเป็น standard ถอดวงแหวนทั้งสองวงออกค่ะ เก็บ เก็บไว้ก็จะเป็นความสูง standard อนาคตข้างหน้าเกิดน้ำท่วมเราอยากจะไปยกรถให้สูงขึ้น ก็นำมาใส่นะคะ ก็สามารถเพิ่มความสูง
ครับผม
รถได้อีก สอง นิ้ว โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนโช๊คตัวใหม่นะคะ
อ่าใช่ครับ
ค่ะ มีอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นโช๊คระบบ
เป็นโช๊ค monotube นะครับ
monotube ของ Profender ปรับได้เหมือนกัน
อ่า
ที่ความสูง standard ถึงสอง
ถึงยกสองนิ้วเหมือนกันครับผมมันจะมีเกลียวยาวๆที่ตัวกระบอกโช๊คนะครับ
ค่ะ
อย่างนี้เลย strut ก็หมายความว่าเราสามารถหมุนเลื่อนเพื่อเปลี่ยนความสูงได้ standard ถึงยกสองนิ้ว
อืม
ก็จะมีจานรองสปริงให้หนึ่งตัว ใส่เข้าไปปุ๊บ สามารถตั้ง standard ได้นะครับผม แล้วก็วิธีการยกก็คือจะหมุนจานขึ้นงี้ขึ้นไป สามารถตั้งได้ standard ถึงยกสองนิ้ว ก็จะมีความละเอียดมากกว่า spacer นะครับ อ่าก็สามารถ
เออแค่นี้พอ
เลือกได้ครึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้ว นิ้วครึ่ง สองนิ้วเลย
สรุปนะคุณแบงค์ โช๊คตัวนี้เนี่ยสามารถปรับระยะตั้งแต่ standard
ถึงยกสองนิ้วครับผมอ่า
ถึงยกสองนิ้วนะคะ โดยที่มันปรับได้ด้วยความละเอียด เพราะว่ามันเป็นระบบ strut ปรับเกลียวนะคะครึ่งนิ้วก็ได้
อ่าปรับเกลียวครับผม
หนึ่งนิ้วก็ได้นิ้วครึ่งก็ได้
อ่าใช่
สองนิ้วก็ได้นะคะ
ครับผมถูกต้องครับ
ค่ะ อันนี้เป็นข้อดีของระบบ strut ปรับเกลียวเลยนะคะ
เคล็ดลับทั้งสองตัวมีเท่านี้ครับผม ถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และช่วยกัน subscribe ให้ด้วยนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ